พอเราอยู่กับธรรมะจริงๆเนี่ย ไม่มีใครช่วยเราได้ เทวดาที่ไหน พระองค์ไหนก็ช่วยเราไม่ได้ ของดีที่ไหนก็มาช่วยเราไม่ได้ครับ
ครับ
ตัวเราเองครับ อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีหรือไม่ดี จะขลังหรือไม่ขลัง จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่เรา เราทั้งนั้น
อืม
ที่ทำมันเอง ช่วยเราเอง ทำดีมันก็เกิดบุญเกิดกุศล
อืม
บุญก็คือ ความสบายกายสบายใจ
ความสุขความอิ่มเอม
ความสบายใจ
อืม
แต่ถ้าทุกข์ทำแล้วมันทุกข์นะ เราไปทำให้แบบ ทำแล้วเรารู้สึกทำอะไรลงไปแล้วเรารู้สึกว่าไม่สบายใจนั่นแหละ
อืมนั่นแหละทุกข์
คือมันเป็นทุกข์ ทุกข์แล้ว
ครับ
สุดท้ายย้อนกลับมาถึงคำพูดของผมก็คือ แล้วเกิดจากใคร ไม่ใช่เราเหรอ
อืม
เทวดาที่ไหนจะมาทำให้เราทุกข์ได้ เทวดาที่ไหนจะมาสาปแช่งชีวิตเราได้
อืม
จะมาทำให้เราล้มป่วยได้
อืม
ไม่มีหรอกครับ มีแต่เราเองนี่แหละ ที่พาเราไปป่วยเอง
อืม
ไปมีความสุขเอง แล้วก็ไปทุกข์เอง
อืม
แล้วเราก็ต้องรู้กับทุกข์ แล้วก็ต้องผ่านมันด้วยตัวเอง
อืม